หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ฮะตุ๊กตากินได้ ว้าว พ่อ รีวิวตุ๊กตากินได้กัน
ตุ๊กตากินได้
ใช่
ตัวเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่รู้
มีตุ๊กตากินได้จริงๆเหรอ
ใช่
ที่ไหน
บนโต๊ะอ่ะ
ไปไปดูกัน เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปให้
โอเค เราต้องเอาอันนี้มาใส่ดีนะที่
โห อยู่ในนี้เหรอไบร์ท
ใช่
เดี๋ยวเรามารีวิวตุ๊กตากินได้กัน พร้อมไหม พร้อมนะ เดี๋ยวพ่อไปเอากล้องก่อนนะไบร์ทรอก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเปิดพร้อมๆกัน
ทำไมกล่องมัน
อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวตุ๊กตากินได้ จะเป็นแบบไหน เรามาเปิดเลยครับ
อื
ว้าว
ม
หูสีส้มด้วยเหรอ
ไม่ใช่พ่อตัวนั้นเป็นสีม่วง
อ้าว ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไหน อ้าว นี่มันตุ๊กตาแมวของเรานี่นา อ้าว แล้วไบร์ทบอกมันกินได้ไง ตัวนี้มันเป็นตุ๊กตาของจริง
ไม่ใช่
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็มันสีม่วงไม่ใช่สีส้ม
อ้าว แล้วหนูวางไว้ไหน
ไม่รู้
อ้าว ใครเอาไปเหรอ ฮะ น้องบิงเหรอ น้องบิงไปไหนเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ต้องน้องบิงแน่ๆเลย
เออ แล้วน้องบิงหายไปไหนอ่ะ จริงๆมันเป็นแบบกินได้ใช่ไหม
ใช่ มันคือสายไหม
อ้าว น้องบิง เราไปหาน้องบิงกันดีกว่า บิงไปแอบอยู่ที่ไหนแน่ๆ บิง
บิง บิง บิง
ลงมาเลย
บิงลงมาเลย
ไม่อยู่อ่ะ ไปแอบที่ไหน อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ไปดูกัน บิง
แฮ่ บิ
บิง
ง น้องบิงเอาของพี่ไปทำไม
นี่เหรอ ตัวนี้เหรอ
ใช่ตัวนี้แหละ
ตัวนี้กินได้ใช่ไหม
ใช่
น้องบิงแกล้งพี่ไบร์ทเหรอลูก อ๋อ หนูแกล้ง หนูแกล้งจริงหรือว่าแกล้งปลอมๆ
ปอง
แกล้งปลอมๆ แกล้งเล่นๆใช่ไหม โอเค ห้ามแกล้งแอบซ่อนของกันแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวมันหาย
หนูเก็บไว้
หนูเก็บให้เหรอ กลัวแมวมาแอบกินเหรอ <laughs> โอเคโอเคเราได้แล้วตุ๊กตากินได้ เราไปดูว่ากินได้ยังไงกินได้จริงหรือเปล่าไป หุย
นุ่มเลย
นุ่มมากหุยเดี๋ยวก่อนนะมันมันสวยอะเราเอาออกมาเรียงข้างนอกก่อนไหมเอาออกมาอุ้ยอุ้ยหูมันหลุดเราจะเอาออกยังไงอะดูสิหูมันหลุดหรือว่าตัวมันติดไหมมาหยิบหยิบหูออกมาวางเลยออกมาวางไว้เดี๋ยวเรามาเรียง
เฮ้ย เฮ้ยสวยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
อุ้ยมันหยิบออกมาเป็นแบบชิ้นๆเลยอะทุกคน
พ่อหนูกินอันนี้
ชิมเลยเหรออ่ะชิมชิมชิม หูตุ๊กตาหมีกินได้ค่อยๆนะโอเคเอาหัววางไว้ โหเราจะเอาตัวออกมาแล้วหูมันออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยครับทุกคนเราต้องจับเบาๆอันนี้ขาเหรออ๋อแขนแขน
อันนี้มือ
หูหยิบออกมาอีกค่อยๆนะ อ้าวเป็นชิ้นๆอุ้ยขาหลุดขาหลุด
โอ๊ยโอ๊ย ขาหลุด
หูหยิบออกมาแล้วเราจะมาต่อเป็นตัวได้ไหมอ่ะ
ต่อไม่ได้
โหทุกคนเราต่อกลับเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะหูตั้งไม่ได้ใช่ไหมเหลือแต่หูใช่ไหมโห ส่วนแขนน่ะแขนเขาอันนี้น่าจะเป็นขาหรือเปล่ากลมๆเนี่ย อืมโอ้หัวร่วงอุ้ยดาวร่วงมีดาวด้วย งั้นไม่เป็นไรเรามากินกันเลยไหม
อันนี้หู
หูน้องไม้จะกินหูแล้วครับ อือหือ หูสายไหมนุ่มมาก อร่อยไหม
อร่อย
เป็นของโปรดของน้องไบร์ทเลยนะสายไหมเนี่ย
แต่หนูไม่ค่อยชอบใส่ไหมอ่ะ
ใช่แต่บิงไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่แต่พี่ไบร์ทอะชอบกินแล้ววันนี้แปลกมากเราได้กินสายไหมที่เป็นรูปหมีงั้นเราเรามาลอง
นมเหลวอ่ะ
กินตรงสีดำสิสีดำอ่ะอร่อยไหมช็อกโกแลตไหมอ่ะลองซิกินได้ไหม
น่าจะกินได้หมด
กินได้หมดใช่ไหมเป็นช็อกโกแลตไหมบิงลองกินลูกกระตาสิ เป็นยังไงไม่อร่อยอีกแล้วงั้นลองกินสีชมพูสิตรงจมูกอะแกะจมูกออกมากิน เดี๋ยวก่อนทีละคน
อืม
แกะจมูกออกมากินโอเค สีชมพูก็ไม่อร่อยเหรอหูทุกคนเราไม่ผ่านอ่ะขนมชิ้นนี้ไม่ผ่านน้องไบร์ทรีบไปกินน้ำเลย เป็นไงไม่อร่อยโหหายไปกันหมดเลย ทุกคน โอเคครับทุกคนสายไหมอันนี้มันไม่อร่อยนะเด็กๆไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นรสชาติแบบรสชาติเปรี้ยวรสชาติบลูเบอร์รี่รสชาติตามสีงั้นเราจะมาทดสอบทดลองกันดีกว่าเราจะลองเอาสายไหมจุ่มน้ำหุยบิง หุย ไปจุ่มแล้วอุ้ยอุ้ยมันดูดมือทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโหทุกคนเมื่อกี้เราใส่ไปอ่ะมันหายวับเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไบร์ทลองเอาน้ำแตะนิดเดียวนะพร้อมอ่ะแตะ
สีม่วง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยดูมือไบร์ทสิ อุ้ยอุ้ย ต่อไปตาบิงมั่ง
หายเลย อันนี้หนูเอาก้อนใหญ่เลยนะ
แตะนิดเดียว อุ้ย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  อุ้ย หายเลยทุกคน
เป็นแต่ม่วงเลยอ่ะ
อุ้ยล้างมือล้างมือจุ่มเลยค่อยๆล้างโอ้โหทุกคน สายไหมมันหายวับเลยอ่ะมันหายไวมากเลยอีกชิ้นหนึ่งงั้นเราแบ่งกันไหมฉีกครึ่งแบ่งกัน
แบ่งครึ่ง
อ่ะ แบ่งครึ่งกันเลยบิงไบฉีกเลยใครจะเอาครึ่งไหนค่อยๆฉีกเลยโอ้โห โอ้โหมันฉีกไม่ออกครับโอ้โห โอเคโอเคให้น้องบิงก่อนน้องบิงค่อยๆนะ หูหู โอ้โห มันดูดมือบิงไปเลยต่อไปตาพี่ไบร์ทมั่งพี่ไบร์ทจะเอาชิ้นใหญ่แปะน้ำนะครับ โหตรงนั้นมันดูดขึ้นไปอ่ะ
อุ๊ยอันนี้อันใหญ่ไง
ใช่ อู้อู้อู้
อู้ อู้
อู้อู้มันดูดไวมากอ่ะ
อือ
โอ้
อุ้ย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 
ทุกคนน้ำของเรากลายเป็นสีม่วงเลยเป็นยังไงครับทุกคน
อืมสนุกง่าย
สนุกมากถึงแม้จะกินไม่อร่อยเราก็ได้มาทำการทดลองนะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย